อยากได้อันไหนก็ขอให้ได้ อยากได้เงินก็ให้ได้ อยากได้มนุษย์สมบัติ ตายไปก็ว่าสวรรค์สมบัติ อันสุดท้ายคือนิพพานสมบัติ นิพพานะปัจจโย โหตุ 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 โหตุ
สาธุ
ด่าโลดเด้เนาะ
ด่าโลดครับ เป็นลูกศิษย์เบิดล่ะครับ
ยะถา วาริวหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเม สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ
อันเล็งไปในอนาคตแล้วก็สิได้พบพระพุทธเจ้าอยู่พะนะ องค์ใดองค์หนึ่ง
ครับ
สิมีพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นบนโลกนี้เก้าพระองค์
ครับ
ออกจากพระศรีอริยเมต